วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับประเทศ ผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชื่อผลงาน โคกลังน้อยโมเดล สู่การปฏิบัติคุณธรรมนำความรู้ โดยนางสวงสุดา แก้วแพง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกรังน้อย การพัฒนาส่งเสริมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยนำความรู้สึกด้านคุณงามความดีจากภายใน ทัศนคติเชิงบวกต่อตนเอง ตลอดจนการที่บุคคลเห็นคุณค่าในความสามารถ การได้รับความสำคัญ หรือช่วยเหลือผู้อื่น มาเป็นปัจจัยในการโน้มน้าวให้ทุกคนร่วมกัน โดยมีการบูรณาการด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ กับกิจวัตรประจำวัน ทั้งด้านวิธีการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมในโรงเรียน โดยใช้รูปแบบการนำความภาคภูมิใจมาใช้ในการพัฒนาโรงเรียนตามอัตลักษณ์ นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โคกลังน้อยโมเดล สู่การปฏิบัติคุณธรรมนำความรู้ จุดประสงค์ เพื่อพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนมีวิถีชีวิตที่สอดคล้องตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ห้า ประการ บริหารครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนขับเคลื่อนกระบวนการดำเนินงานด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ ตามนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โคกลังน้อยโมเดล ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา ผ่านกระบวนการการเรียนรู้ โดยบูรณาการพุทธธรรมะในทุกกลุ่มสาระ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้ กิน อยู่ ดู ฟัง เป็น โดยใช้หลักไตรสิกขา ผ่านกิจวัตรประจำวัน การส่งเสริมคุณธรรมนำความรู้สู่สามสถาบัน คือ ครอบครัว สถานศึกษา และศาสนา คือ บวร เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง คณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกลังน้อย ร้อยละร้อยปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คณะครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกรังน้อย ร้อยละเก้าสิบ มีความรู้ความเข้าใจในการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกรังน้อย ร้อยละเก้าสิบ ได้รับการพัฒนาตามหลักไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกรังน้อย ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกรังน้อย ได้รับการพัฒนาตามหลักไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา เรียนได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้กินอยู่ฟังเป็น โดยใช้หลักไตรสิกขา กระบวนการพัฒนานวัตกรรม หรือขั้นตอนการดำเนินงาน การบริหารเชิงระบบเดมมิง พี ดี ซี เอ ภายใต้การบริหารจัดการการศึกษา โคกรังน้อยโมเดล สู่การปฏิบัติคุณธรรมนำความรู้ในรูปแบบ พี ดี ซี เอ ดังนี้ แผน ประชุม การวางแผนการทำงาน Do ลงมือปฏิบัติ O Organization การจัดองค์กรคณะทำงาน ดำเนินงานตามคุณธรรมอัตลักษณ์ มีการจัดทำแผนคุณธรรม จัดทำโครงงานคุณธรรม รองรับนวัตกรรม โคกรังน้อยโมเดล เช็ค A Assessment มีการกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ ตรวจสอบและประเมินค่า และนำมาประมวลผลการประเมินเพื่อสรุปและจัดอันดับผลงานเชิงประจักษ์ เพื่อนำมาพัฒนาการทำงาน โดยใช้รูปแบบของ พี ดี ซี เอ โดยผู้บริหารมีการนิเทศ กำกับติดตาม และการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง Action I Initiative มีความคิดริเริ่มนำนวัตกรรมหรือสิ่งใหม่ๆ มาพัฒนาครูผู้สอนสู่ความเป็นครูมืออาชีพ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ กิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ผลการดำเนินการด้านระเบียบวินัยตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หนึ่ง ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ร้อยละ เก้าสิบ ร่วมกิจกรรมเพื่อปลูกฝังการปฏิบัติตนให้มีระเบียบวินัยในตนเอง ด้านจิตอาสาตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หนึ่ง ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ร่วมกิจกรรมต่างๆของชุมชน ร่วมการอาสา ร้อยละ ร้อย ด้านความสะอาดตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หนึ่ง ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ร้อยละ เก้าสิบ ร่วมกันทำงานกลุ่ม ทำความสะอาดในบริเวณที่ตนเองรับผิดชอบ ทำงานเป็นกลุ่มด้วยความตั้งใจ ด้านความรับผิดชอบตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หนึ่ง ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ร้อยละ ร้อย มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ไม่เอาเปรียบผู้อื่น ด้านความสามัคคีตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หนึ่ง ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ร้อยละ เก้าสิบ มีการสร้างความสัมพันธ์อันดี และสร้างบรรยากาศในการอยู่ร่วมกัน ต่อคณะครู มีการประชุม เพื่อสร้างความเข้าใจในการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน จากการลงมือปฏิบัติโครงงาน ทำให้เกิดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผลงานที่เกิดกับครู การพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน ดังนี้ ครูเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตน เป็นผู้มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้ร่วมงานต่อนักเรียน มีจิตอาสาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผลที่เกิดกับผู้บริหาร ผู้บริหารให้ความสำคัญต่อการพัฒนางานของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผลที่เกิดกับโรงเรียนจากกระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยใช้แนวคิดหลักการ รูปแบบและวิธีที่หลากหลาย ให้ทุกคนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน ผลที่เกิดกับชุมชน ชุมชนและหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตระหนักและเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณธรรมให้นักเรียนเป็นเยาวชนที่ดีของสังคม เข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จจากการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ด้วยการให้ทุกคนมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนาด้วยการลงมือปฏิบัติจริง บทเรียนที่ได้รับ จากการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ตามหลักคุณธรรมอัตลักษณ์ ด้วยการให้ทุกคนมีส่วนร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ทำให้เกิดบทเรียน โดยใช้รูปแบบการบริหารเชิงระบบของเดมมิง พี ดี ซี เอ ภายใต้การบริหารจัดการศึกษา โคกลังน้อยโมเดล การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ การดำเนินงาน พัฒนาโรงเรียนคุณธรรม อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เงื่อนไขความสำเร็จ ความตระหนักรู้ ความเข้าใจ ให้กับครู นักเรียน ผู้ปกครอง นักเรียนทุกคนเป็นเจ้าของโครงงานคุณธรรม ทุกคนมีส่วนร่วม บูรณาการคุณธรรม ในกิจกรรมการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการรับรู้และนำไปพัฒนา รางวัลที่ได้รับ รางวัลเชิดชูเกียรติด้านคุณธรรมระดับโรงเรียน รางวัลเชิดชูเกียรติด้านคุณธรรมระดับผู้บริหาร รางวัลเชิดชูเกียรติด้านคุณธรรมระดับครู